ขอฝากงานบุญนิดนึงครับพี่น้องชาวไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ
ต้องขอบคุณทางศิริราช และก็หมอกิรติที่เชิญเราไปวิ่งด้วยนะครับ วิ่งโค้งสุดท้ายไก่พี่อ้น
เออเป็นไงฮะ
ครับ
เป็นงานการกุศลนะครับที่เขาระดมทุนเพื่อสร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษาอาคารหลังสุดท้ายของโรงพยาบาลศิริราช นะครับที่รับพระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า ตอนที่ไปเนี่ยได้อยู่ข้างๆคุณอ๊อฟพงษ์พัฒน์เลย
ครับ อา
พี่อ๊อฟเนี่ยวิ่งตั้งแต่เช้าวันนั้น
เออ
และด้วยความที่ว่าตอนเนี้ยเป็นสายวิ่งคือเขาจะเชิญวู้ดดี้กับแจ็คเนี่ยไปงานวิ่งต่างๆงานนี้ไม่ปฏิเสธแน่นอนบอกว่าถ้าเป็นการวิ่งและ
อืม การกุศลด้วย
ถูกต้องและถ้าเกิดว่าพี่น้องแถวนั้นเห็นเราเนี่ยถือกล่องเนี่ยเขาก็จะร่วมบริจาค ซึ่งเรามีความสุขมากคือถึงแม้จะไม่ได้วิ่งต่อเนื่องแต่เชื่อไหมอาไก่ตลอดเส้นทางที่ไปฮะทุกคนเนี่ยตื่นเต้นที่จะควัก
ครับ
เงินออกมาช่วยเหลือ
เออ
ช่วยอืม
เขาคงได้ทราบข่าวคราวจากสื่อต่างๆซึ่งทุกช่องก็ช่วยเหลือกันหมด
อืม
นะครับ อตอนระหว่างที่เราเดินไปถึงโค้งสุดท้ายเนี่ยก็ถามว่าตอนนี้ตัวเลขเท่าไหร่
ครับ
คุณเชื่อไหมว่าตั้งแต่วันที่เขาออกสตาร์ทจากเชียงใหม่ฮะ
อา
นักศึกษาของศิริราชเนี่ยวิ่งมาเนี่ยตั้งแต่เหนือจดใต้เนี่ย
อะฮะ
เราคิดว่า ก็คงจะได้ประมาณหนึ่ง
อืม
เพราะว่าจำได้ว่าโครงการก่อนนั้นการก่อนหน้านี้ของตูนเนี่ยครับทางคุณหมอและทีมงานก็บอกว่าเออเขาเขาเป็นแค่นายแพทย์เป็นแค่หมอ
อืม
เขาอาจจะไม่เข้าใจเรื่องการคือเรื่องประชาสัมพันธ์อย่างนี้ดีกว่าวูดี้ และสื่อต่างๆช่วยหน่อยจะยังไงดีอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เชื่อไหมครับว่าวันนั้นเราก็คิดในใจเอ๊ะจะได้สักกี่สิบล้าน ปรากฏว่าวันสุดท้ายที่เราวิ่งอยู่ตัวเลขออกมาเนี่ยเกือบแปดสิบล้านล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดที่เช็คมา
ร้อย แปดสิบหกล้าน
อา
ร้อยแปดสิบหก ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดล้าน
นี่คือยอด
โอ้โห
ครับ
ด้วย ความช่วยเหลือของทุกภาคส่วนนี้ดีกว่า
ครับ
ทำให้ได้ยอดขนาดนี้แต่คุณหมอก็กระซิบว่าเป้าหมายของเราอ่ะมัน สามพัน กว่าล้านวูดดี้
เพราะว่าตึกที่จะสร้างนี้นะฮะ ราคา สามพัน กว่าล้าน แล้วถาม ถามว่าทำไมถึง เอ่อ ใช้ยอดสูงขนาดนี้ เพราะว่า
อืม
เป็นตึกที่สูงที่สุดในศิริราช คือมีความสูงถึง ยี่สิบห้า ชั้น แล้วนะฮะ เอ่อ ตึกผู้ป่วยนี้นะฮะ เป็นห้องผู้ป่วยแบบธรรมดา แต่ก็ต้องมีอุปกรณ์สำหรับรักษาแบบครบทุกเตียงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ คุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่ยังจะร่วมบริจาคกันได้อยู่ อ๋อ ต้องบอกนิดนึงนะฮะว่าอาคารที่สร้างนี้เป็นอาคารเรียนของแพทย์ทั่วประเทศที่จะมาเรียนเพิ่มเติมด้วยครับผม
ครับ อ่า มันสำคัญตรงนี้แหละวูดดี้ว่าพอข้อมูลมันออกไปเนี่ย
อ่า
คนเลยเก็ตมากขึ้นก็เลยร่วมบริจาคกันมากขึ้น เรายังเปิดให้คุณบริจาคกันได้ถึงสิ้นเดือนนี้นะครับที่บัญชีนี้ครับ ไทยพาณิชย์สมทบทุนสร้างอาคารนวมินทรบพิตรเลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สี่ สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง ขีดเก้านะครับต้องระบุโครงการหนึ่งล้านห้าแสนเก้านะครับ
อือฮึ
ต่อมาธนาคารไทยพาณิชย์ศิริราชมูลนิธิเลขที่บัญชี ศูนย์ หนึ่ง หก สี่ สาม เจ็ด ห้า สี่ สี่ ขีดสี่ ระบุกองทุนดี ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ด สาม
แปด
อืม
อ่า ตรงนี้นะฮะ สามารถนำไปหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับ คุณผู้ชมที่ชมอยู่นี้ก็แคปเอาไว้ได้เลย
อ่า
อืม
อ่า แล้วก็ร่วมบริจาคกันนะ
ก็ช่วยกัน
เดี๋ยว
ครับผม
เพราะว่าต้องใช้ทุนเยอะมากนะ
เราจะแชร์ต่อในหน้า เดี๋ยวเราจะแชร์ต่อในหน้า
เออ
Facebook ของเราด้วยเผื่อใครที่อ่านไม่ทันนะครับ
อ่า
ค่ะ